เรื่องความสวยความงามบนใบหน้าถือเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นเช่นเดียวกับเสื้อผ้า หลายคนเปรียบการเมคอัพบนใบหน้าของสาวๆ เป็นเสมือนการใส่หน้ากาก ถ้าเมคอัพเป๊ะสวยเลิศเท่ากับผู้หญิงคนนั้นใส่หน้ากากที่งดงาม ใครก็หลงรัก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเมคอัพแบบขาดๆเกินๆ จนดูไม่สมดุล การใส่หน้ากากนั้นก็ไม่ต่างกับฝันร้ายที่เกิดขึ้น วันนี้ช่วง Panasonic Lumix Chic Event เลยพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเทรนด์เมคอัพสุดฮิตรับปี สองพันสิบสอง ก่อนใครเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าเบื้องหลังความงามของผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือการแต่งหน้าที่สะสวยสีสันบนใบหน้าของผู้หญิงนั่นคือหน้ากากอันสวยงามของผู้หญิงทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่ที่งาน Shisedo Group Beauty Party นะคะ เขาได้จัดพาเหรดนะคะ เครื่องสำอางชั้นนำมากมาย พร้อมเหล่าเซเลบดารานะคะ จะมาร่วมในงานนี้อย่างเยอะแยะ จะสวยจะเด็ด ใครจะเลือกหน้ากากแบบไหน ตามแนนมาเลยค่ะ
ขอเสียงตบมือดังให้กับแฟชั่นโชว์ของเราด้วยครับ
ค่ะตอนนี้แนนก็อยู่กับเซเลบคนสวยสวยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคุณปุ๊กลุกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามว่าเออเบื้องหลังผู้หญิงเนี่ยก็ชอบแต่งแต่งหน้าสวยๆ งามๆอยากถามคุณปุ๊กว่าเบื้องหลังความงามหรือหน้ากากของผู้หญิงเนี่ยมันคืออะไร
ใช่จริงๆแล้วนะคะก็ต้องเป็นแบบการดูแลผิวพรรณที่ดีแล้วก็ใบหน้าที่สดใสเนาะแล้วก็ต้องมาจากแบบอารมณ์ดีสุขภาพจิตดีด้วยแบบคือไม่ใช่แบบแต่งหน้าเราสวยจริงๆตอนไม่แต่งหน้าก็ต้องดูสวยด้วยแล้วก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะเห็นสวยๆ อย่างนี้ คิดว่าผู้หญิงแบบที่กำลังเริ่มวัยเริ่มทำงานอย่างเงี้ยเหมาะที่จะใส่หน้ากากแบบไหนอ่า
อ๋อจะว่าใส่หน้ากากเหรอคะจริงๆการแต่งหน้าไม่เหมือนหน้ากากเนอะแต่เป็นการทำให้ดูสวยขึ้นแต่ถ้าเกิดจะใส่หน้ากากจริงจังเนี่ยก็เหมาะสำหรับการแบบไปงานปาร์ตี้เป็นธีมเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยจ้า
ก็รับรู้ไปแล้วนะคะว่าหน้ากากในแบบฉบับของปุกลุกนี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูเซเลบคนอื่นดีกว่าว่าหน้ากากของเขาจะเป็นยังไงกันค่ะ เซเลบสาวอีกคนหนึ่งนะคะ เปรี้ยวมากๆกับผมสั้นเหมือนแน่เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ แหมจะถามคุณยุ้ยว่าถามมาหลายคนแล้วว่าหน้ากากของผู้หญิงเนี่ยคืออะไร ในแบบฉบับของคุณยุ้ยเนี่ยหน้ากากของผู้หญิงนี่คืออะไรอะคะ
ถ้าเกิดว่าพูดเสร็จยุ้ยเรายุ้ยนึกถึงว่ามารยาหญิงมากกว่านะ
มันยาหญิง
มารยาหญิงไปเลย แต่ว่ามารยาหญิงในที่เนี้ยไม่ได้หมายความว่ามารยาที่มันไม่ดีนะคะ แต่หมายถึงว่าเสน่ห์หรือว่าจริตของผู้หญิงที่ทำให้ผู้หญิงแตกต่างกับผู้ชายอะค่ะยุ้ยว่าประมาณ
แล้วแล้วมันยาหญิงในแบบฉบับคุณยุ้ยล่ะคะ เออคืออะไรกลเม็ดเคล็ดลับเลย
ไม่ค่อยมีค่ะฝึกอยู่ <laughs> ยุ้ยว่าของยุ้ยจะค่อนข้างธรรมชาติมากกว่าค่ะ ขายความเป็นธรรมชาติจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยหวานไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
ฝากสำหรับผู้หญิงหน่อยที่แบบว่ายังห่วงเรื่องความสวยความงาม
ไม่ต้องเครียดกับมันมาก พยายามให้เป็นธรรมชาติอะนะคะ บางคนพยายามมากไปมันก็เยอะไป ก็เอาเท่าที่เหมาะสมแล้วกันค่ะ
ทางนี้ค่ะคุณผู้ชมทางนี้ค่ะแหมสาวสวยเรายืนอยู่ทั้งสองคนทำเป็นจำไม่ได้ทำเป็นมองไม่เห็นนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่กับคุณคริสตี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคริสตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้สวยมากเด่นมากค่ะอยากจะถามว่าหน้ากากของผู้หญิงอย่างเงี้ยในความคิดของคุณคริสตี้เนี่ยคืออะไรคะ
ถ้าตอบเร็วๆง่ายๆ ใช่ไหมคะอ่ะก็คือเครื่องสำอางถูกไหมคะเครื่องสำอางก็เราตื่นมาตอนเช้าหน้าเราคงไม่ใช่อย่างนี้ เราคงไม่สวยเด้งได้ขนาดนี้นะคะ กว่าจะปั้นกันได้ขนาดนี้ก็นิดนึงนะ <laughs> ใช้เวลานิดนึงอืม
พอแต่งหน้าปุ๊บเหมือนได้ภรรยาใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องแล้วแล้วเครื่องสำอางเราเปลี่ยนเปลี่ยนลุคได้เปลี่ยนอารมณ์ได้เปลี่ยนหน้าได้ถูกไหมคะอืม
ก็เหมือนว่าเราเปลี่ยนหน้ากากหลายๆโมชั่นเลย
ถูกถูกใช่ก็คือวันนี้เราอยากจะหวานเราก็เนาะเราก็มีแต่งหน้าโทนหวานได้วันไหนฉันอยากจะแบบว่าเซ็กซี่ฉันก็ปากแดงอะไรอย่างนี้กันไป
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ได้ใส่หน้ากากอันแสนสวยของแนนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างล่ะคะว่าวันนี้แนนพาไปชมหน้ากากของเหล่าบรรดาเซเลบคนดังแต่ละคนนะคะ เลือกใส่หน้ากากที่มันไม่เหมือนกันเลย บางคนก็ว่าเมคอัพต้องเลิศบางคนก็บอกว่ามันยาหญิงเท่านั้นแหละต้องเลิศแต่สำหรับแนนนะคะ ขอเลิศทั้งสองอย่างเลยได้ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของแนนแล้วล่ะค่ะ งานหน้านะคะแนนจะพาทุกคนไปเช็คอินกันที่ไหนนะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ